ทำคลิปหาคู่กับทุกคนพี่โสดครับว่าง โอ้โหเจ็บเลยอันนี้ โอเคครับทุกคนก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวโลกชาวไทยชาวเอสกาทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ คือวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะตอนนี้ครับทุกคนเป็นวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับทุกคนอีก 3 วันครับทุกคนจะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว <laughs> นี่แหละครับคนสดๆแบบเราก็ต้องอยู่คนเดียว ไอสัตว์พูดแล้วเศร้าทำไมกูไม่มีคู่วะแล้วก็แบบมีหลายคนแบบบอกว่าแบบเดี๋ยวพี่เป็ดพี่เลือกเยอะพี่เลยไม่มีคู่กูไม่เลือกกูไม่มี นั่นแหละครับทุกคนเพราะเหตุผลนี่แหละครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำคลิปหาคู่กับทุกคนไปกินข้าวในวันวาเลนไทน์ไม่ได้หาแฟนนะผมแค่ต้องการแบบผู้หญิงสักคนหนึ่งที่แบบไปกินข้าวกับผมในวันวาเลนไทน์จะกินอะไรก็ได้กินได้หมดเลี้ยงเฉพาะของถูกๆถ้าของแพงๆก็ช่วงนี้ผมช็อตกันทุกคน เงินไม่สามารถซื้อความรักได้และความรักไม่สามารถยื้อได้ด้วยเงิน ถูกป่ะ อ่ะมันช่างแม่งแต่ผมเชื่อนั้นครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ครับทุกคนผมจะนี่เลยเข้าไปเลยผมจะหาเพื่อนใน IG ครับเพื่อที่จะไปกินข้าวในวันวาเลนไทน์ผมไปทักคนที่ผมไม่รู้จัก ไม่ต้องเลือกปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามพรหมลิขิตตรงเอโอ้โห เฮ้ยเป็ดอย่าเลือกเยอะดิวะแค่ทักไปเถอะถ้าทักไปแล้วแบบเขามีแฟนทำไงดีวะทุกคนเขามีแฟนไม่เป็นไรทักไปก่อนทักไปเลยครับคนแรกคุณแจมใสผมจะทักทั้งหมด50คนนะครับทักไปว่าอะไรดีช่วยคิดดิมุกเสี่ยวไหมมุกเสี่ยวไหม สวัสดีครับไปกินข้าวในวันวาเลนไทน์กันไหมครับ วาเลนไทน์ว่างไหมครับไปกินข้าวในวันวาเลนไทน์กันไหมครับไอ้เชี่ยทักไปจริงเหรอ ผมชื่อเป็ดนางงาบ วันวาเลนไทน์ไปกินข้าวกันไหมครับส่งไปเลยครับผมไปแล้ว1คนครับหาต่อครับทุกคนเราจะไม่เลือก คนที่2ไปเลยทักคนที่ชอบก่อนดีกว่าผมฟอลไปเยอะคุณบิวตี้คนที่3ครับทุกคนคนที่3คุณ KKM อ่านยากแต่ไม่เป็นไรชอบคนที่4ครับทุกคนคนที่4เขาจะคิดว่ากูเป็นคนยังไงวะเนี่ยน้อง Enjoy คนที่5ทักไปเลยที่ผมอยากไปกินข้าวด้วยผมว่าแล้วก็คนนี้เลยคนนี้เลยแต่ผมไม่กล้าทักอะผมชอบน้องเขามากเลยนะแบบชื่อน้องเพิร์ดคนนี้ขอแบบไม่พิมพ์ตามสคริปต์นะสวัสดีครับ FC ครับ พอแค่นี้พอ เห็นว่ากดหัวใจทุกอันเลยกดไปอีกเอาไลค์พี่ไปน้องเอาไลค์พี่ไปน้องเอาไลค์พี่ไปน้องเอาไลค์ไปเอาไลค์ไปต่อไปคนนี้ครับน้องสายปิงปิงทักไปเลยทักไปเลยน้องแนนนาลี่เฮ้ยทุกคนผมดูเหมือนโรคจิตปะคอมเมนต์บอกผมหน่อยดิทุกคนคิดไงว่าถ้าแบบอยู่ดีมีคนทักไปสวัสดีครับชื่อเป็ดครับวันวาเลนไทน์ไปกินข้าวกันไหมครับทุกคนคิดว่าไงวะน้องแพรซันอุ้ยคนนี้ก็น่ารักคนนี้แบบดังใน TikTok คนนี้เขาบอกชวนหนูแล้วครับ เอาไว้เป็ดเอาไว้หวานแหไปก่อนหวานแหไปก่อน คุณบีมสารุดีใครที่มีแฟนแล้วผมขอโทษด้วยนะครับวินนี่กดฟอร์ด้วยเลยFC ครับ แล้วเนี่ยคนก็จะหาว่าแบบกูเลือกเยอะเลยโสดอะไรเงี้ยเอาไม่ครับจริงคือจริงที่ผมดูทรงก็แบบเฮ้ยคนคนนี้เขาแบบมีแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนที่15ไปเลยครับ16แล้วครับเฮ้ยผมทำต่อไปไม่ไหวแล้วว่ะอีพิกไทม์อ่ะอมอิ่มอมอิ่มอมอิ่มเอาไปเลยมินเทพซ่า01เนี่ยโอ้โหชอบชื่อ ไปอีกเลยขอแค่มีเพื่อนน้องคนนี้ก็น่ารักทักไปก่อนแต่เราต้องทักดีๆครับ FC ครับโอเคซินเจียยุอีซินนี่หัวชายซินเจียยุอีซินนี่หัวชายเอาไปเลยนี่เลยเอาไปอีกคนหนึ่ง50 คนเยอะไปทุกคนเอาสัก30 คนพอแล้วกันชื่อหยาซื้อหยาเอาอีกหนึ่งคนทักชวนไปก่อนชวนไปก่อนเอาอีกหนึ่งคนเอาอีกหนึ่งคนเอาอีกคนเอาอีกคนปล่อยทุกอย่างไปตามพรหมลิขิตครับทุกคนอย่างที่บอกครับทุกคนพรหมลิขิตจะให้เราเจอเราก็เจอครับตอบเกิน5 คนผมก็ดีใจแล้วฟ็อกซี่เอาไปหนึ่งธงเอาไปหนึ่งอีก2 คนทุกคนอีก2 คน
คุณโดนบล็อก
เอาเกิดความผิดพลาดไอ้เหี้ยกูโดนบล็อกปะเนี่ยคุณพิชพลอยเฮ้ยไอ้เหี้ยจริงกูโดนบล็อกเฮ้ยความฝันตอบก่อนแล้วกันมีคนตอบมา2 คนครับทุกคนใช่ครับชวนคลัชจริงๆเลย น้องแนนนารี่อะไรกันครับเนี่ยพี่โสดครับว่างไม่มีคู่พี่มาหาเพื่อนไปกินข้าวอ่ะโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับก็เวลา สองทุ่ม 36ก็เดี๋ยวรอสักชั่วโมงนึงกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงเนี่ยตอนประมาณ สามทุ่มครึ่ง เดี๋ยวดูกันว่าจะมีใครตอบผมไหมหรือว่ารอพรุ่งนี้ดีวะสักเที่ยงคืนเดือนเที่ยงคืนเที่ยงคืนอ่ะก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนอีก3 ชั่วโมงแล้วกันเจอกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เวลาก็ผ่านไป3 ชั่วโมงกว่าแล้วเวลาตอนนี้นะครับเที่ยงคืน1 นาทีเป๊ะๆมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสาวๆสวยๆที่เราทักไปทั้งหมด27 คนเนี่ยจะมีใครตอบกลับมาบ้างพี่ลง story อ๋อวันเกิดว่ะฝากติดตามเพลงส่งเอด้วยนะครับผมของพี่พียังกูเอาไปถึง10 ล้านโอเคครับทุกคนโอ้โห ไม่แย่ครับทุกคนไม่แย่เกินที่เราคาดหวังเราคาดหวังว่ากี่คนวะ10ป่ะมีทั้งหมดกี่คน11 คนครับทุกคนจาก27 คนหลังจากเนี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากพูดหรอกครับทุกคนแต่ทีนี้ผมต้องเป็นฝ่ายเลือกแล้วครับ เริ่มคนแรกครับอุ๋มอิ๋มบางคนยังไม่รู้นะครับอุ๋มอิ๋มเนี่ยคือทีมงานของแบบช่อง Epic Time อะไรคะพี่จริงจังนะเนี่ยดูเหมือนอุ๋มอิ๋มเขาจะรู้ทันนะครับเหมือนเขาแบบรู้ว่าเราจะถ่ายคลิปอะโอเคอุ๋มอิ๋มผ่านไปรู้เยอะทุกคนต่อไปครับผมจากคุณเมย์ใช่ไหมทำไมอะ <laughs> เขาตอบทำไมอะแบบดูอะเหมือนแบบไปกินข้าวด้วยกันไหมครับทำไมอะขอโทษครับพี่พอดีน้องเอาโทรศัพท์ไปเล่นขอโทษครับพี่ขอโทษครับเฮ้ยอย่าดูดิผมเป็นคนกลัวต่อไปครับจากน้องเฟิร์สคอนเทนต์ปะเนี่ยพี่หนูเคยดูนะทำไมทุกคนต้องคิดว่าคอนเทนต์วะ เพราะอะไรวะทุกคนเพราะอะไรวะผมดูเป็นคนแบบไม่น่าเชื่อถือผมเป็นคนกระล่อนเหรอไม่คอนเทนต์จริงจังเลยจริงจังสุดๆต่อไปนะครับทุกคนเป็นน้องไข่มุกใช่ไหมชื่อน้องแพรลดาไข่มุกที่เป็ด FC นะแต่วาเลนไทน์ไข่ทำงานครับ เราก็ฉลาดครับเขาปฏิเสธแบบอ้อมๆตั้งใจทำงานนะครับไอสัตว์เศร้าใจวะชีวิตนี้กูอยู่กับพ่อกับแม่อย่างเดียวก็ได้เศร้าใจต่อไปครับจากคุณนักโชคจินดาชัยสร้างคอนเทนต์เหรอคะเนี่ยทำไมทุกคนต้องคิดว่าคอนเทนต์ผมไม่เข้าใจทำไมต้องคอนเทนต์ไม่คิดว่าพี่ชวนจริงๆเลยหรือไรก็หือลือทำไมต่อไปครับจากน้องซือหยาหรือวันอะไรคะเขาเป็นคนจีนเหรอไอ้อ้ำกดไลค์ทุกรูปไม่ได้นะเว้ยอ้ำเนี่ยไอ้อ้ำ CCP เนี่ยมันฟอคนเยอะมากมีแต่ผู้หญิงมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยอ้ำน้องเขากุติหรือเขาซื่อวะแบบพยายามปฏิเสธเหรอวันอาทิตย์ครับเราก็อาจจะแบบเป็นคนจีนไงเข้าใจไหมแบบวาเลนไทน์คือวันอะไรอ่ะกูเข้าข้างตัวเองต่อไปครับทุกคนน้องแบมโบสวัสดีครับปั่นแหละดูออกทำไมเขาไม่เชื่อผมอีกแล้วครับทุกคนเพราะอะไรวะกูถามพวกมึงทุกคนตรงๆเลยผมดูเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือหรอบอกผมหน่อยเสียจุยทำไมไม่เชื่อกันน้องสายปิงปิงคือจริงเนี่ยน้องเขาตอบนานแล้วแต่ว่าผมตอบไปนิดหน่อยครับตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายคลิปเฮ้ยคนนี้ดูมีทรงนะสวัสดีค่ะพี่เป็ดชวนหนูเหรอคะใช่ครับชวนคลัชจริงๆเลยที่ไหนครับพี่เป็ดแถวพระราม 9ครับอ๋อไม่ไกลจากลาดพร้าวอันนี้พี่จริงจังนะ อ่ะต่อไปน้องแนนนาลีอันนี้เหมือนกันครับน้องครับตอบมาตอนแบบตอนไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ผมก็ตอบไปนะครับพอเราคุยกันว่าเฮ้ยอะไรกันคะเนี่ยพี่โสดครับว่างไม่มีคู่วาเลนไทน์พี่มาหาเพื่อนไปกินข้าวถามจริงพี่เป็ดแกงแนนปะเนี่ยเป็นอะไรวะเป็ดช่วงนี้มึงอยู่คนเดียวจนมึงหลอนเลยเป็ดพี่โสดครับโสดมากใช่เปล่าจะพาไปกินเลยคะชอบกินอะไรนี่ที่ชวนคือจะพาไปเลี้ยงใช่ไหมฟรีนะพี่มี500ครับเดี๋ยวเลี้ยงเองเราพี่เป็ดรอเนาะสำหรับเราถ่ายด้วยเนาะจริงจังนะเนี่ยลงคิวเลยได้ไหมขอไลน์เลยอ่ะเดี๋ยวเราก็ตอบผมนัดใครได้ก่อนไปคนนั้นง่ายๆเลยครับเราไม่ต้องอะไรมากอยู่ที่พรหมลิขิตต่อไปครับน้องมดดำอะไรกันครับเนี่ย โทษครับน้องเอาโทรศัพท์เป็น ผมว่าคนที่ตอบแบบนี้ <laughs> มีแฟนแล้วคนสุดท้ายน้องไอติมเบบี้ที่ตอบมาโอ้โหเจ็บเลยอันนี้ได้เลยค่ะแต่ขอพาแฟนไปด้วยนะคะ ขอโทษครับพอดีทีมงานเอาโทรศัพท์ไปขอโทษครับพี่ขอโทษครับโอ้ยเดี๋ยวโดนเขากระทืบไอ้สัตว์ตอนนี้เที่ยงคืน11 นาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรอไม่เป็นไรค่ะนึกว่าแกล้งอ๋อโทษครับลูกพี่ขอโทษแฟนน้องเลยแบบขอโทษ ผมต้องเลือกแล้วว่าใครดีเฮ้ยเราอ่านแล้วขอไลน์แล้วแต่อ่านไม่ตอบเลยโดนเฮ้ยพี่มาแล้วถ้าได้ไลน์ผมไปคุยนะแต่ผมไม่เอาออกคลิปนะ <laughs> พี่อย่าไปเลยลุยไปเดี๋ยวพี่ไปรับเลยขอไลน์ได้คือจบขอไลน์ได้เนี่ยแสดงว่าแบบผมก็ไม่ค่อยอยากพูดคำนี้หรอกครับแต่ว่าเขาก็มีใจแหละ ไอ้สัตว์คลิปนี้คนด่ากูเยอะแน่เลยไอ้เป็ดมึงมั่นหน้าเกินไปไอ้สัตว์ขอโทษชาววากันดาชาวเอสการ์ด้วยนะครับ ได้ไม่แกงนะทำไมต้องคิดว่ากูแกงวะไม่แกงไม่แกงจริงจังจริงจังจังจังจริงจะเอิงเอยไอเป็ดพรนี่เราคนเขาถึงคิดว่ามึงติดเล่นขอไลน์เลยขอไลน์เลยฮ่าโอเคจนเจือและจนเจือและที่กูพยายามมามากพอแล้วตอนนี้กูเหนื่อยล้าที่จะต้องหาคู่คุยในนี้ไม่ได้ใช่ต้องไลน์ใช่พี่ไม่ค่อยเล่นไอจีครับเฮ้ยเร็วไม่ได้คนนี้กูไทยไปกินกับพ่อแม่แล้วนะ เฮ้ยน้องเขาไม่ตอบแล้วทุกคนกูสรุปกูโดนเทหมดเลยทุกคนเลย27 คนกูโดนเททุกคนเลยเหรอทำไมชวนปิงปิงอ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์ step น้องๆให้ดูแล้วกันว่า step แบบเวลาคุยต้องทำยังไงทำไมชวนทำไมชวนทำไมชวนพี่ไม่เหลือใครแล้วครับพี่ไม่เหลือใครแล้วครับจริงไหมล่ะจริงกูคุยมัวแล้วกูปิดคลิปแล้วกูไปเลยก็ได้นะปิดคลิปเลยแล้วผมก็ไปคุยกับผมเองแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันวาเลนไทน์ผมจะเหงาไหมก็รอดูคลิปเอาแล้วกันนะครับแต่ว่าคลิปอาจจะไม่ได้ลงวันวาเลนไทน์หรอกคลิปที่ถ่ายอยู่ตอนเนี้ยจะลงวันที่14ส่วนคลิปวาเลนไทน์เนี่ยอาจจะลงวันพฤหัสเฮ้ยอ่ะนี่เห็นว่าเป็นพี่เป็ดนะพี่รออยู่น้องแนนน้องแนนน้องแนนทำไมคลิปยาวเนี่ย อุ้ยได้แล้วครับผมทุกคนแต่ว่ากูเซ็นเซอร์พวกมึงไม่เห็นหรอกค่อยไปคุยตอนที่มีกล้องแล้วกัน การแสดงนะครับทุกคนจริงๆผมไม่ได้คนเจ้าชู้นะครับทุกคนกูโสดกูทำอะไรก็ได้อ่ะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้กันนะครับรอให้กำลังใจผมเลยนะครับรอดูว่าผมจะได้กินข้าวเขาไหมเนี่ยผมต้องเสียเงินเท่าไหร่เพราะตอนเนี้ยวันนี้วันที่12ครับผมเหลือเงินในบัญชีแค่ 12,000 เพราะผมแจกโบนัสพนักงานไปแล้วไม่ว่ามาจะรู้สึกแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคน ขอให้น้องๆมีความสุขในวันวาเลนไทน์กันนะครับ